แล้วข้าวแล้วน้ำพู้นล่ะ สิมีเวลาว่าง ยามเว็น อาศัยตื่นเช้าเอา ตื่นดึกเอา แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ก็สิ ทุกมื้อก็สิเที่ยงคืน เที่ยงคืนตี 1 ได้มีโอกาสไปเยี่ยม ไปเล่นนำ บางคนเพิ่นก็ขึ้นทิ้งไว้จั่งซั้นล่ะ ขึ้นทิ้งไว้ เราก็เข้าไป ส่งสติกเกอร์ เข้าไปกดไลก์ให้เพิ่นก็นั่งเล่น เพราะมันมีสองเครื่องเนาะ เครื่องรองก็ไปไลฟ์สด เครื่องหลักเราก็ไปเบิ่งคลิปยาวให้เพิ่น คือบางบ้านของลุงคำหล้าเพิ่นมีหลายบ้าน เจ้าของบ่าวอุบลเพิ่นมีหลายบ้าน เพิ่นก็ไปซอยได้หลายบ้าน คือจั่งบ้านยายดวงเพิ่นก็ไปซอย ไปตั้งหลายบ้าน ยายดวงเพิ่นก็ใกล้สิผ่านแล้วล่ะ นั่นล่ะก็ฮอดคิว น่าสิฮอดคิวน้องเอี้ยงมื้อแลงนี่ล่ะมั้ง อาจสิแม่นอยู่ดอก เพราะว่าจดไว้อยู่ ถ้าบ่จดไว้มันลืมแหม มันบ่แม่นหยังดอก ลางเทื่อบ้านนี้ก็เข้าคืนนี้ ไปอีกคืนหนึ่ง คืนที่สองก็เข้าบ้านนี้คือเก่า คิดไปคิดมาก็ โอ้ มันสิบ่ทั่วบ่ถึงกัน ก็เลยจดชื่อไว้ จดชื่อไว้ เฮ็ดเป็นคิวไว้ เฮ็ดเป็นคิวไว้เอา จั่งสิจำได้ แต่ถ้าไปเบิ่งคลิปยาวนี่ มันไปได้เบิด คืนหนึ่งก็ได้อยู่ 10 บ้าน 10 บ้าน 11 บ้าน ต่อคืน นั่งโดนเนาะ นั่งก็ 3 ชั่วโมงกว่า เกือบ 4 ชั่วโมง นั่งไปเยี่ยมหมู่เยี่ยมอยู่หั่น มันก็ยาก ยากนำเก็บเหรียญนี่แหละบาดนี้ <laughs> ขึ้นช้า ถ้ายอดวิวเราน้อยมันก็บ่ได้ ได้น้อย ค่อยเฮ็ดเอา ค่อยเก็บไปเอาเทื่อน้อยเอา ใครแหน่แต่คนมีงานเฮ็ดแหล้ว สบาย ได้เทิงเหรียญ ได้เทิงเงินเดือน เฮ็ดงาน ถ้าอยู่บ้านแบบผมนี่บ่มีรายได้ดอก มีรายได้ก็ช่วงถอนมัน ถอนมัน ขายข้าว ขายงัวเท่านั้นล่ะ คือรายได้หลัก เพราะว่าบ่มีงานประจำ บ่ได้เฮ็ดงานประจำ ขอบคุณหลายเด้อน้องเอี้ยงขอบคุณหลายเด้อครับผม ตามสบายเด้อครับตามสบายครับ ตามสบายเด้อ เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าน่ะก็สิจอดไว้นี่ก่อน ให้ได้ครบชั่วโมงก็สิลงล่ะ บ่มันบ่เห็นมันตอดเดะล่ะ มันบ่ตอดแต่ว่ามันบินกวนซื่อๆตอนนั้น ต้นโพธิ์ งามันน่ะงามันหักแล้วมันเน่า มันตายมันผุมันเข้าไปอยู่ ตั้งแต่ข้าวเขียวพู้นเนาะ มันหักในป่าข้าว ก็จนว่าฮอดเดือนเมษาจั่งค่อยได้ไปตัด มันเข้าไปอยู่บัดนี้ เอาเลื่อยโซ่ไปตัดโอ้มันบินมาตอมหูตอมหยังซื่อมันบ่ตอดเดะล่ะ มันบ่ตอดบ่หยัง บ่คือมิ่งเดะ บ่คือมิ่งถ้ามิ่งนี่ไล่ตอด แต่ก่อนเฮ็ดท่อยาวยาวเดะว่าไม้หักใส่เพิ่น ไม้หักใส่แล้วก็หัก กำลังสิก่อขึ้นมาใหม่อยู่ กำลังสิก่อขึ้นมาใหม่ ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟครับผมขอบคุณหลายๆ